สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมา
หมุนโทรศัพท์ของคุณจะดูเดี๋ยวเดี๋ยวจะดูดูล่ะ
สอบ ศัพท์กันนะคะ ปล่อยไปเลย
โอเค
วันนี้เราจะมาสอบศัพท์กันนะคะ ของฟานเป็นเรื่อง shape ก็คือรูปร่างเหมือนเดิมนะคะแต่เป็นพักที่เท่าไหร่พักสองใช่ไหม
อืมมันมืดมืด ทำไมมันมืด
พอมาพักสองแล้วก็คือเป็นสองหน้า
มันมืดเนาะ
ให้ฟังดู
สองหน้านี้แล้วก็บวกสีไปด้วยนะคะ เพราะมันพี่กัดบอกเขาตกกันก่อนนะจี๊บอกว่าน้อยเกิน เดี๋ยวเพิ่ม color ไปด้วย
ฟานจะพูดของตัวเองพอพอก่อน
ของก็เป็น calm
shape พักสองแล้ว
แล้วก็
กับ
กัน
justice
justice
แค่นั้นแหละ
calm ที่แปลว่าอาชญากรรม
อาชญากรรมอ่ะ
กับ justice ที่แปลว่า
อ่าพักสองแล้วก็
ยุติธรรม color
ทำไมไม่ซ่อมหนังสือขาดอีกแล้ว
อืมซ่อมแล้วซ่อมแล้ว
ยังไม่ได้ซ่อมยังไม่ได้
อ๋อ
เออ
ยังไม่ได้ขัด
ยายนี่ก็ไม่รู้อะไร
อ๋อคนละ
อ่าก็จะไม่ได้ส่งยาย
โอ้ชัดทางนี้ชัดดี
จะหลุด
เดี๋ยวเราจะท่องอีกห้า
จะรอให้มันพังไม่ไม่ไม่เลขเจ็ดสอบเลขเจ็ด
เดี๋ยวเราจะอีกสองนาทีนะครับ แล้วก็จะสอบเลย
เลขเจ็ดก็สอบแล้วพอแล้วฟาน
พักสองไง
ไปนั่งอ่ะไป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 
อ่ะโอเค เลขเจ็ดโอเค
แล้วเตรียมกระดาษแล้วยัง
เตรียมแล้วไฟเขียนไปเรียบร้อยแล้ว ใช่ อืมนี่ไม่ได้ ของฟันสี สีด้วยก็คืออันนี้ black blue brown gray green
อ่ะไป
อ้าวจะเล่นเจ็ดแล้ว
อ้าวพร้อม
แป๊บนึง
ไอ้อีกละอีกละเวอร์ละ
เอาไป
เอามา
แป๊บนึงขอสอบสุดท้าย อ้าว
เอามาครับแป๊บหนึ่งทุกวัน คืออะไร
นะ เออ
แต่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 ไปนั่งเขียนให้ดี กัด
แป๊บนึงถอยกลับมา
เวลามีตั้งนานแล้ว ชอบมาแบบนี้ทุกวันเลยไป
เขียนอาทิตย์
คนอื่นเขาคืนหนังสือหมด
การลักพาโตหรือตัว
ตัว
ไอจะกีดกัน
ไม่ มันไม่ต้องถามตอนนี้แล้วแหละ มันต้องท่องมาก่อนแล้ว เราถึงจะรู้ว่า
เพิ่งเห็นไง
มันถามว่าอะไร แต่ว่าเพิ่งท่องเมื่อกี้เลย ถ้าได้นั้นก็ไม่แปลกใจ
เปิดไฟกันเปิดไฟตรงนั้นเลยลูกไปได้สว่างเออ
ก็มัวแต่ไปท่องไอ้ที่นาจีเพิ่มให้
ข้ออ้างมีทุกวัน
อืมก็จริงไหมอ่ะ
เตรียมพร้อมจะมีคำถามตั้งแต่เช้าไม่ใช่มาถามตอนนี้ ของฟังคำที่หนึ่ง diameter diameters diameters diameter ของกัส
อุ้ยทำไมมันชัด
assault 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 ของฟังคำที่สอง age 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 ของกัสคำที่สอง
แป๊บนึง
blackmail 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 ของฟานคำที่สาม height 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 ของกัสคำที่สาม hijacking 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 ของฟานคำที่สี่ graft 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 ของกัสคำที่สี่ kidnapping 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 ของฟานคำที่ห้า front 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 ของกัสคำที่ห้า murder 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 ของฟานคำที่หก hexagon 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 ของกัสคำที่หก three ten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  ของฟานคำที่เจ็ด horseshoe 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 ของกัสคำที่เจ็ด mucker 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 ของฟานคำที่แปด length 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 ของกัสคำที่แปด terrorist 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 ต่อไปของฟานคำที่เก้า octagon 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 ของกัสคำที่เก้า thief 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 ของฟานคำที่สิบ parallel line parallel line parallel lines ของกัสคำที่สิบ arrest arrest arrest
R S
ของฟานคำที่สิบเอ็ด pentagon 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 ของกัสคำที่สิบเอ็ด band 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 ของฟานคำที่สิบสอง perpendicular lines perpendicular lines perpendicular line ของกัสคำที่สิบสอง break in law break in law break in law ของฟานคำที่สิบสาม pie chart pie chart pie chart ของกัสคำที่สิบสาม charge charge charge
มี อี ดี ป่ะ
charge ของฟานคำที่สิบสี่ radius
เอ้าจี๊ดแบตเตอรี่ต่ำ
โอ้ย
radius radius ของกัสสิบสิบสี่ commit a crime commit a crime commit a crime ของฟานคำที่สิบห้า right angle right angle right angle ของกัสคำที่สิบห้า escape escape escape
กัดเล็บ
ของฟานคำที่สิบหก round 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 ของกัสคำที่สิบหก investigate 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 ของฟานคำที่สิบเจ็ด straight line straight line straight line ต่อไปการ์ดคำที่สิบเจ็ด steel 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 ต่อไปของฟานคำที่สิบแปด with with with
อืม
ต่อไปของกัสคำที่สิบแปด chord
อะไร
chord chord
นั่นค่ะ
ของฟานคำที่สิบเก้า กาคี คาคี คาคี
หนึ่งสองสามสี่ห้าหก
ต่อไปของกัสคำที่สิบเก้า jail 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 ของฟานคำที่ยี่สิบ gray gray gray
เออ
ของกัสคำที่ยี่สิบ
อืมเห็นแล้ว
lawyer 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 อ่าของน้องฟานทวนคำที่หนึ่ง diameter สอง edge สาม height สี่ front สี่เอ้ยสี่ graph ห้า font หก hexagon เจ็ด horseshoe แปด length เก้า octagon สิบ parallel lines สิบเอ็ด pentagon สิบสอง perpendicular lines สิบสาม pie chart สิบสี่ radius สิบห้า right angle สิบหก round สิบเจ็ด straight line สิบแปด width สิบเก้า khaki ยี่สิบ gray
โอเค เพนทาเกิล
กราฟทวนคำที่หนึ่ง
ได้
assault สอง blackmail สาม hijacking สี่ kidnapping ห้า murder หก threaten เจ็ด mugger
หนาว
แปด terrorist เก้า thief
หนาวเลย
สิบ arrest สิบเอ็ด ban สิบสอง break in law สิบสาม charge สิบสี่ commit a crime สิบห้า escape สิบหก investigate สิบเจ็ด steal สิบแปด court สิบเก้า jail และยี่สิบ lawyer
มาขอไปก่อน ฝากปากกามาแล้ว
ขยับมาเองเอ๊ะเราเขียนหายไปแล้ว
คืออะไร
ว่าที่ลบมาเขียนติดอยู่นี่
โอเคอ่ะเขียนเลย
ไม่ต้องเขียนว่าผิด
มันติดทำไม
ซื่อสัตย์ด้วยนะ
โอเค เอาไป
อ่าคำที่หนึ่ง diameter แปลว่าอะไรฟาน
diameter แปลว่าเส้นผ่าศูนย์กลาง
อืมคำที่สอง edge แปลว่าอะไร
Edge แปลว่าขอบ
อ่าคำที่สาม height อืม
แปลว่าความสูงใช่ไหม
สี่ graph อืมกราฟ
กราฟเส้น
ตรวจดีๆห้า front
ฟอนด้านหน้า
อ่าหก hexagon hexa แปลว่าหกอืม
hexagon รูปหกเหลี่ยม
hexa แปลว่าหก hexagon เจ็ด horseshoe
horseshoe รูปเกือกม้า
horseshoe shoe แปลว่าเกือกใช่ไหมรองเท้าเนาะก็เลยรูปเกือกม้าแปดก็คือ length ความยาวเก้า
length ความยาว octagon
oct octa แปลว่าแปด
รูปแปดเหลี่ยม
อ่า octa แปลว่าแปดเติม gon เข้าไปก็เหลี่ยมแปดเหลี่ยม parallel line
เส้นขนาน
parallel
ลา
ใช่ไหม
ฮะ
เฮ้ย para para
ไม่ใช่ L L
เออ parallel
L L E L
เฮ้ยใช่ไหม
ใช่ L L E L
อ่ะ parallel เอาไหม
L L E L
สลับที่
โอเค
parallel line เฮ้ย
L I N E S
อะไรวันนี้
แล้วเส้นขนาน
อ่าโอเคเลย
อืม
คำที่สิบเอ็ด
คำที่สิบเอ็ด pentagon รูปห้าเหลี่ยม
penta แปลว่าห้าเนาะเติม gon เข้าไปแปลว่าห้าเหลี่ยม
โอเค ฟังใส่รูปเจ็ดเหลี่ยมแต่ว่าเปลี่ยนแล้ว
ต่อมาสิบเท่าไหร่
สิบสอง
สิบสอง
perpendicular lines เส้นตั้งฉาก
Per P R pen ก็
per
P N D cular line อืมโอเค
เส้นตั้งฉากโอเค
สิบสาม
pie chart แปลว่ากราฟวงกลม
อ่า pie chart เราครั้งที่แล้วเราตอบ bar chart ไปเนาะ bar chart เป็นกราฟแท่ง
อันนี้ pie chart
อันนี้ pie chart
กราฟวงกลม
radius
รัศมี
อ่ารัศมี ก็คือครึ่งหนึ่งของเส้นผ่าศูนย์กลางนั่นเอง สิบห้า right angle
R I G H T
อืม
angle มุมฉาก
อือฮึ
โอเค round แปลว่ากลมใช่ไหม
อืม
กลม straight line I G H T N เส้นตรง
Straight line
width W I D T H width ด้านกว้างปะ
อืม
โอเค กากี G R E Y gray สีเทา
อืม
เฮ้ย ถูกหมด
ฟันถูกหมด
วันนี้ฟันถูกหมด
ฟันถูกหมด
ไม่จริงนะ
ฟันถูกหมดยายเห็นแล้วลูก
อืมดู
อืม
นี่วันนี้ฟันถูกหมด
นั่นก็ถูกหมดวันนี้ถูกคัดถูกคัดหมด
ถูกหมดเลย
ถูกคัดหมด
ไม่บอกแม่สิครับรออะไรล่ะ
โอ้ เอาโฟกัสเลยลูก
เราเราจะไปหลอกแล้ว
ถูกไม่หมดหรอกเพราะอะไรที่เพิ่งเพิ่มมาใหม่
ไม่ต้องโทษคนมั่ว
<laughs> ก็
ไม่ต้องโทษมั่ว
ก็เออก็อย่าโทษ
ไอ้ซอผิด ไปเขียนแอสโซที่แปลว่าการวางเพลิง
ก็ไม่รู้อ่ะ
เอสโซแปลว่าอะไรนะ จู่โจม
เขียนความหมายลงไปด้วยเดี๋ยวจะให้พูด
เจ้าที่จู่โจมแบล็กเมลแปลว่าการขู่เปิดเผยความลับ ใช่ไหม
ไม่รู้
เอ้า
ดูความหมายแล้วแปลว่าอะไรอ่ะ
ความลับ Hijacking แปลว่าการจี้เครื่องบิน
อืมแล้วต้องรู้
อืม Kidnapping แปลว่า นาเบ murder
อืมแปลว่าอะไร
ฆาตกรรม
murder เหรอ Terrorist
Threaten แปลว่าขู่
Threaten
Threaten แปลว่าขู่
อืม อะไรอีก
Terrorist
Terrorist แปลว่า
ผู้ก่อการร้าย
ผู้ก่อการร้าย เราดูในข่าวอาชญากรรมผู้ก่อการร้าย
เออ
ต่อไปสิบเอ็ด ban
Tourist
อืม สิบสอง break in law
Terrorist Terrorist
สิบสาม
ผู้
charge
ก่อ ร้าย
Commit a crime Escape
Thief แปลว่าขโมย
Thief แปลว่าโจร หรือขโมยนั่นแหละอ่าได้ได้ได้
ขโมยได้ไหม
โอเค
โจรเวลาใครพูดเราก็ต้อง
เอ้าขโมยนี่
เออ คำศัพท์ภาษาอังกฤษมันไม่ได้แปลอย่างเดียวโฟกัส
แม่ก็ตกใจเลยว่าในนั้นเขียนว่าโจร
โอ้ เอ้ย
Ban ห้าม Break in law Charge แปลว่า จับกุมได้ไหม
ชาร์จแปลว่าอะไรอ่ะ
จู่โจม จับกุมได้ปะโอเคอ่ะให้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 
อืม
นุ้ยตรวจก่อนนู่นดูนู่น
อ่าแปลให้ได้ด้วยกัด
มันไปได้หมด
Commit a crime
เดี๋ยวเดี๋ยวให้กัดแปลก่อน
Escape แปลว่าหลบหนี
ดูเองกัด
โอเค
ไม่ได้อะไรเลย
ได้เท่าไหร่หรอ
เดี๋ยวสิยังตรวจไม่เสร็จ ดูสิมีไหม
น่าจะเกินสิบนะพี่กัดอะ
อ่า I escape
น่าจะเกินสิบน่าจะไม่เกินเปล่า
หมายถึงคัดล้อเล่น
ตรวจถูกหรือเปล่า เดี๋ยวต่อไปต้องให้สลับมาตรวจแล้ว
ถูกถูกเกินสิบ
ต่อไปต้องให้สลับกันตรวจเพราะว่า
ได้สลับเลย
พี่กัด อาจจะตรวจมั่วให้ได้เยอะ
ฟันสลับเลยไม่เป็นไรฟันตรวจถูกอยู่แล้ว
น้องป้าเราจะตรวจมั่วให้ได้เยอะพี่กัด
อ่าอ่าอ่าลองดูเลย
พี่กัดก็จะได้อันนี้ไง
ดูเลยฟันถูกแล้วฟันตรวจดี
กัสทำอะไรน่ะไปเติมอะไรกัส
เติมอะไรมีแต่ปากกา
อ๋อโอเค
อย่าเติมนะ
จะเติมยังไงวะ มีแต่ปากกา
ว่าไม่ดี
ว่าไง สอง เจอ ลอยเออร์
อ่าโอเค
ของของฟานเขาค่อนข้างจะไม่ยากวันนี้เขาท่อง
อืม ยากไม่ยากก็ต้องท่องไง
เออเขาท่อง
จะยากหรือไม่ยากมันก็อยู่ที่ว่าอ่าแปลเลย
จะแปลแล้วนะ จะแปลแล้วนะ
อ่านเลยอ่านเลยอ่ะไปอยู่ด้านนู้นแล้วก็ดูของด้านนี้อ่า
Diameter เส้นผ่านศูนย์กลาง Edge
H
แปลว่าขอบ Height
ขอบหรือริมก็ได้อ่ะ
ขอบจริงๆเลย Height
height
Height ความสูง
มีถึกด้วยนะ
Height ความสูง
อ่ะ
Graph กราฟเส้น Front ด้านหน้า
front
Front
มีลงท้าย t ก็ถึกลงท้าย f ก็
Front ด้านหน้า Hexagon รูปหกเหลี่ยม
hexagon
Hexagon รูปหกเหลี่ยม
อ่า hexagon
Horseshoe
horseshoe
รูปเกือกม้า Length ความยาว
length length
Length ความยาว Octagon
อ่า oct แป octa แปลว่าแปด
รูป รูปแปดเหลี่ยม
อ่า
Parallel lines
parallel lines
Parallel lines
อ่า
แปลว่าเส้นขนาน
อ่า
Pentagon แปลว่ารูป
pentagon pentagon
Pentagon รูปห้าเหลี่ยม Perpendicular lines แปลว่าเส้นตั้งตะ
อืม อืม
เส้นตั้งฉาก
อืม
พาย
perpendicular ก็คืออยู่แบบนี้
พายใช่ไหม
อยู่แบบนี้นี่คือเราเรียกว่า perpendicular เนี่ยเป็นแบบนี้
นี่เส้นตั้งฉาก ตั้งฉาก
perpendicular
พายอันนี้พายใช่ไหม
pie chart
Pie chart แปลว่ากราฟวงกลม Radius รัศมี Right angle มุมฉาก
ห้าเหรอ
Round แปลว่ากลม Straight line แปลว่าเส้นตรง Width แปลว่าความกว้าง กากีสีกากี Gray สีเทา เย้
น้องฟานช่วยตรวจหน่อยที่ยังไม่เสร็จเลยอ่ะไปช่วยตรวจเขาหน่อย
เขาสงสัยนับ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 รอบเยอะๆ เพราะว่าจะได้ดูว่า
ไม่แปลคำศัพท์อยู่
ถูกตรงไหน
หายาก
ผิดตรงไหน
เขาซ้อมแปลอยู่แล้ว
ไม่ได้ซ้อมแปลหาคำศัพท์
แล้วก็อันที่ให้ท่องเมื่อกี้มีแค่สามคำด้วยเสียใจด้วยนะจ๊ะ
ผักทำไม
ฮะ
ที่เหลือเนี่ยอยู่ด้านนี้หมดเลยถามอันนั้นแค่สามคำเองคำง่ายๆสามคำ
อเล็ก
เร็วๆตรวจนานอยู่เลยอ่ะห้าได้แล้ว
อุ้ย ให้ฟานอ่านอีกทีไหม
หาอเลสอ่ะหาอเลสอยู่ไหนอเลสอเลสอยู่ไหน
ได้ห้า คำแรกอะไม่เห็นเหรอของคำคือหาคำยังหาไม่เจอเพราะว่าไม่เคยท่องไม่ท่องเนี่ย
อ๋อ
วันนี้พี่กัดทำปืน
ต้องท่องให้มากกว่านี้สิทำปืนอยู่อ่ะ
ก็เมื่อกี้ให้เพิ่มอันนี้มันก็กดดันไงว่าเมื่อกี้จะจะหา
คน
กดดันอะไร
ฝั่งนี้หมด
ไม่ต้องไม่ต้องแก้ตัวใครเขาจะให้สองช่องเล็กกัดอย่าเอาเปรียบคนอื่นจะท่องแค่สอง
น้องอ่ะได้ได้น้อยกว่ากันอีก
ไม่ต้องเกี่ยวของใครของมันไม่ได้เกี่ยวถ้าน้องเขาไม่ท่องน้องเขาก็ไม่ได้
อืม
ไม่ใช่แบบว่าจะเอาสองช่องเล็ก
ขนาดคำยากนะจี๊ดยังเอาเลยฟันยังได้เลย
จะเอาสองช่องเล็กได้ยังไงอ่ะ
Perpendicular lines
คอมิ
สองช่องเล็กยังไม่ครบยี่สิบคำเลยแล้วไม่มีความจำเป็นด้วย
รา
เสียเวลามากเลยเนี่ยตรวจยังไม่เสร็จเลย
ตึ๊ด
อาชญานั่นจีก็ไม่บอกภาษาไทยตั้งแต่ตอนตรวจเล่า
พรุ่ง จด ไม่ก็บอกไปกันก็ไม่ไอ้นี่ ก็นี่จดลงไปในสมุดหาสมุดเล่มหนึ่งเขียนตามนี้
ให้ฟานถ่ายรูปก่อน แล้วก็เอาไปเขียนวันนี้แหละ
แล้วแต่เออทุกคนเลยทั้งสองคนไม่ได้มีใครเอาหนังสือไปเพราะเดี๋ยวขาด
โอ๊ยโทรศัพท์ฟานอยู่ตรงนี้
ไหน
เร็ว
แบบหนึ่ง
ทำไงเขาทำกันไงนะเนี่ย โอ้ยเจ็บเขาทำอย่างนี้
เก้าหนึ่งสองสามสี่
แต่ว่ามันต้องทำใช่ไหม ตึ๊ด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 
ห้า หก
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่ได้ดิ
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสามคะแนน
ทำอย่างเงี้ย เดี๋ยวมันต้องเอา ให้อาจีตรวจที
ไปพูดเออเดี๋ยวตรวจอีกทีเพราะว่ามั่วแน่นอน
เกินสิบ
แต่ก็คลาสสิก
อ่ะ
ตึ๊ดตึ๊ด
Assault แปลว่าอะไร
ตึ๊ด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 
เฮ้ย
จำก่อน ตึ๊ดตึ๊ด
น่าเห็นไหมไม่จำอะไรเลย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดต้อง
เออป้าดูนะตรวจคำแรกแล้วก็
ผิด
Assault แปลว่าจู่โจม
อืม
อะ
อืมดูที่ฟัง
แบล็กเมลแปลว่าการขู่ การขู่เข็นไอ้การขู่เปิดความ
คำแรก
แปลว่าจู่โจม
ลับ Hijacking แปลว่าการจี้เครื่องบิน
assault
Kidnapping แปลว่าการลักพาตัวตกตัว
อืม
อืม
Murder แปลว่า
kidnapping ไม่ใช่คิดคาย napping คิด
Kidnapping แปลว่าการลักพาตัว
การจู่โจม
Murder แปลว่าการฆาตกรรม Threaten แปลว่าอ่า
การจู่โจมหรือข่มขืน
Threaten Threaten แปลว่ายังไง ขู่ การขู่ Murder นักจี้ปล้น
Mugger
Mugger นักจี้ปล้น Terrorist แปลว่า
Terrorist
Terrorist
ผู้ก่อการร้าย
ผู้ก่อการร้าย
อืม
ใช่ปะ
ใช่
เร็ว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 
Thief แปลว่า โจรหรือขโมย Arrest แปลว่าจับกุม
แล้วนี่เขียนจับกลุ่มมาทำไมอ่ะ
จับกลุ่ม
อ๋อจับจับกุมจับกุม
นี่มันจับกลุ่ม
จับกลุ่มจับจับเออ
จับกลุ่ม
จับกุม
ผิดเขาเขียนผิด
คิดว่าเขียนผิดเฉย
จับกลุ่มเหรอ
อืม จับกลุ่ม
ก็อุมากลุ่มกระบุมกลุ่ม
Ban แปลว่าห้าม
อืม
Break in law การทำผิดกฎหมาย
อืม นี่ก็ผิดอีก
ชาร์จ
ไม่เขียนถูกแต่ไม่รู้ความหมาย
ฉัน
ชาร์จแปลว่าจู่โจม เอ้ยไม่ใช่
อืม
ใช่ถูกแล้ว
จู่โจม assault จับกลุ่มนั่นแหละจู่โจมเออจาร์จขนาดอ่ะยอม
จู่โจม
จับกลุ่มจู่โจมไป
Commit a crime แปลว่า
ชาจู่โจม commit a crime commit a crime
ค
Commit a crime นักการเมือง
อืม
เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่นักการเมืองนัก
ไม่ใช่
แล้วเราเรียนเรื่องนักการเมืองด้วยเหรอวันเนี้ย
ไม่ใช่นักการเมืองนักนักกฎหมาย
ไม่ใช่
ก่ออาชญากรรม
อ้าวเหรอคนละอัน
เฮ้ย
การก่ออาชญากรรม
เดี๋ยวให้อีกรอบหนึ่งฟัง
Escape หลบหนี Investigate แปลว่า นัก
ไม่ใช่นัก
เหมือนตำรวจอะเหมือนตำรวจเขาทำอะไร
ไม่ใช่นักไม่ได้ลงท้ายด้วยเตอร์เตอร์อะไรจะนักได้ยังไง
สืบสวน
สืบสวน
เนี่ยมั่วเดี๋ยวให้กัสพูดอีกรอบตามอันนี้
Steal แปลว่า โจร
หรือขโมย
คอร์ดแปลว่าศาล เจิด
Jail
Jail
มันค่ง่ายนิดเดียว jail อ่ะ
ที่โจร ที่โจรโตน่ะ
อ้าว งั้นโฟกัสก็เขียนผิดอันนะดิ
คุก
เจิดไปเขียนแก้แก้เป็นเจิด
Jail แปลว่าคุก
อืม ก็ผิดไง แปลยังผิดเลย
เออ
ก็มาดูตรงนี้สิ
Jail แปลว่าคุก
เฮ้ยเอา
เจิดแปลว่า
jail แปลว่าคุก
Jail